สวัสดีครับทุกคน ผม Coach March นะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง มีเด็กหนึ่งคนนะฮะ อยู่ดีๆก็สอนออกกำลังกายปกติเลยนะครับ ไม่ได้คิดตังอะไรก็คือน้องถามก็แนะนำปกติ อยู่ดีน้องก็ให้เรา train ให้เฉยเลย เอ้ยมาละคนข้างหลังนะ ว่าไง
ดีครับพี่
เอ้ยนัดนัดกันกี่โมง
หนึ่งทุ่ม
สองทุ่มไม่ใช่เหรอ
หนึ่งทุ่ม
สองทุ่ม
หนึ่งทุ่ม เราได้กันว่าหนึ่งทุ่ม
นัดกันสองทุ่มค่ะ
ไปดูในแชท
เอาดีๆ
หนึ่งทุ่ม ไปดูในแชทพี่
โอเคงั้นพี่ผิดเลย
ทำไมอ่ะ
พี่มี train หนึ่งทุ่ม
เอา
งั้นก็เล่นเล่นไปก่อน เดี๋ยวเจอกันสองทุ่มรีบไปไหนเปล่า
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ ตกใจหมดเลย นี่พี่กำลังคุยกับกล้องเลยว่า มีเด็กคนนึงเนี่ย จะสอนฟรีให้ ก็ไม่เอาอยากอยู่ดีอยากเสียตังค์เฉยเลยเนี่ย เข้ากล้องหน่อยดิ นี่ คือยังไงวันนี้ต้องการอะไร
พูดอีกแล้วมีเรื่อง
ต้องการเอ่อต้องการให้ช่วยอะไร
นะ ช่วยถ่ายทอดวิชา
ถ่ายทอดวิชาอารมณ์เหมือนคลายตะขาบเนี่ยเหรอ
ใช่พี่
นายอยากรู้เรื่องไหน
นะ
มันมานั่งข้างๆกันหน่อย อยากรู้เรื่องอะไร
เดี๋ยวขอเข้าน้ำก่อนขอเข้าน้ำก่อน
ไอ้ยคุยนิดนึงดิ
ฮะ
อยากรู้เรื่องอะไร ให้พี่สอนอะไร
ในการเพิ่มกล้ามไงเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันออก
เหลือเวลาอีกกี่เดือนนะ เดือนหนึ่ง
ครึ่งเดือนพี่
เหลือครึ่งเดือน จะเอาความรู้แค่ไหน
นะ
อยากจะลดไขมัน หรือว่าจะลดน้ำหนัก
ใช่ มันมันมันที่อันเดียวกันเหรอพี่
มันไม่เหมือนกัน นี่ ลดน้ำหนักก็มีไขมันหายเหมือนกัน แต่ถ้าจะลดไขมันอย่างเดียวเนี่ย ก็จะยากนิดนึง แบบนักกีฬาหรือแบบว่าผู้หญิงลดน้ำหนักทั่วไป น่าอยากให้พี่สอนอะไร เครื่องอุปกรณ์ใช้เป็นหมดยัง
เอาแบบเท่าที่ทำได้อะ
เท่าที่ทำได้ เอาเงั้นถอดเสื้อก่อน
ใช่
ถอดเสื้อเช็คของก่อน
ไม่ไหวพี่ ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
อ้วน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 ที่อายอายเขา
เอาหมุนรอบหนึ่งหมุนหมุนตัวรอบหนึ่ง โอ้โห อันนี้ขายได้เลยนะเนี่ย เนื้อแน่นนะเนี่ย
ถ้าเป็นยังไงได้ก็ดีพี่
วันนี้อยากเล่นช่วงไหนอยากเล่นทั้งหมดเลยเหรอหรือว่า
ก็ได้ที่ผมอยากให้พี่สอนเหมือนว่าแบบ อาจจะสอนให้หมดทุกท่าเหมือนว่าแบบบางบางวันเนี่ยคือเว้น เว้นวันยังไงในการเล่นจากการวันเวลายังไงในการเล่น
จัดตารางยังไง
ใช่ใช่จัดตารางยังไง
ทั้งเดือนหรือว่าหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์และทั้งเดือน
อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะแนะนำยังไง นะ จะเปลี่ยนจากคนตัวเท่านี้เป็นหมีคนนี้ได้ไหมใช่ไหมเอาใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ถ้าได้ก็ดีพี่
เฮ้ยเอาใหญ่กว่านี้เหรอ โอ้โห
ถ้ามีตังค์กะว่าจะไปยืดกระดูก
ยืดกระดูกด้วยอายุเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสองไม่ใช่เหรอ
ใช่ ถ้ามีตังค์ฮะ อะไรนะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อันนี้เท่าไหร่ผมก็ยืดได้แล้วแต่มันต้องให้แบบพ่อแม่เซ็นรับรองถ้าต่ำกว่าสิบเจ็ด
อ๋อ
ถ้าจะไม่ผิดนะ
ทหารมันต้องมีน้ำหนักไหมมันต้องจำกัดน้ำหนักไหม
จำกัดพี่
และน้ำหนักเกินไหม
เกินพี่
เกินเท่าไหร่
สามสิบกว่าโล
เกินมาสามสิบโลโอเคเป็นอย่างอื่นดีกว่า
ใช่ แต่แต่คือมันสามารถยืนหยวนได้ยืนหยวนได้ ใช่แต่ข้อสอบอะเขาหยวนไม่ได้
ข้อสอบต้องผ่านแต่น้ำหนักเนี่ยสามารถคุยกันได้
ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอ่ะแค่นี้บ๊ายบาย
ครับผมครับ